คนที่เกิดวันอังคารตามตำราอโยธยาโบราณ ตามตำราได้กล่าวไว้ว่าคนที่เกิดวันอังคารนั้นเป็นผู้ที่อยู่ในอิทธิพล ของพระเจ้าแห่งสงคราม จึงทำให้คนที่เกิดวันอังคารนั้นมีนิสัยกล้า ขยันขันแข็งไม่เกลียดค้าน มักมีจิตใจที่ไม่ย่อท้อไม่อยู่นิ่ง เป็นคนที่ใจใหญ่ใจนักเลง ใจคอกว้างขวาง และมีลักษณะเข้มแข็งว่องไวปัญญาไว เจ้านายมักเมตตาคนที่เกิดวันอังคารยิ่งนัก ทำการอาสาดี ตกยากเสียก่อน จึงได้ดีในภายภาคหน้า ยามโกรธมักมีอารมณ์ดุร้ายใจอำมหิตมักฉุนเฉียวมุทะลุตึงตังปราศจากการยับยั้ง มักพูดจากล้าหาญ ยามดีมักพูดจาอ่อนหวานเหมาะสมสำหรับในการตั้งหลักฐานทางการศึกษา และการค้นคว้า วิถีชีวิตมักได้ทรัพย์มักได้ลาภเพราะความรู้เป็นหลัก แม้ทำราชการก็ดีนักแล อาชีพที่เหมาะสมได้แก่ ทหารตำรวจ แพทย์ศัลยกรรมตกแต่งนักเคมีวิทยา ช่างประกอบช่างเหล็กช่างตัดผมผู้ปรุงอาหารการครัว ลองมาดูกันนะครับว่าตำราอโยธยาที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับแหมตรงกับคุณมากน้อยขนาดไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้บ้างนะครับนะก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับคำคอมเมนต์ทุกคำแล้วก็ขอบพระคุณที่ทุกท่านแวะเวียนมารับฟัง คลิปนี้นะครับขอบคุณจากใจครับผม